สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ ช่วงนี้ก็จับกุ้งนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ กุ้งก้ามกรามก็ กำลังขายดีครับช่วงนี้ แต่ว่าก็ทยอยขายนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจโควิด นะครับ วันนี้เรามานะครับรีวิว Power Amp กันนะครับ Vortex Q5000R Power Amp นะครับ เป็น Power Amp ยี่ห้อ Vortex นะครับ เป็น Power Amp 4 Channel นะครับ ราคามือแรกแท่นนี้อยู่ที่ 34,000 บาทนะครับ ราคาสูงมากนะครับ ราคาสูงมาก มือสองเห็นขายกันประมาณ 24,000 25,000 นะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะฮะ รุ่นใหม่รุ่นเก่าดู มัดคอตการ์ตูนท้ายเครื่องนะครับ เหมือนกับพวก Vortex ทั่วๆไปที่ลงท้ายด้วย RMS ที่เป็นหม้อแปลงนะครับ ดูท้ายเครื่องมันจะมีการ์ตูนนะครับ รุ่นใหม่รุ่นเก่า ก็ดูตรงนี้นะครับ ง่ายดีนะครับ นะครับ มาดูสเปคนะครับ สเปคคร่าวๆนะฮะ ไม่คร่าวๆหรอก เอาเป๊ะๆตามตารางมาตรฐานบริษัทไปเลยนะครับ ตัว Q5000 Q5000R นะครับกำลังขับอยู่ที่ 500 วัตต์คูณ 4 ถ้าขับข้างละดอกก็จะได้ channel ละ 500 วัตต์นะครับ ต่อ channel นะครับ แอมป์ 4 channel แท่นนี้นะครับ ถ้าขับข้างละ 2 ดอกก็จะได้ 800 วัตต์ต่อ channel นะครับ ถ้าขับข้างละ 4 ดอกก็จะได้อยู่ที่ 1,250 วัตต์ต่อ channel นะครับ ขับเสียงกลางเสียงแหลมใสมาก มอนิเตอร์ใสมากนะครับ ทำไมนะครับถึงวัตต์น้อยนะครับทำไมถึงวัตต์น้อยนะครับ วัตต์นะครับ วัตต์จริงๆของ power amp นะครับ บางเจ้าเขาก็บอกมาโอเวอร์ บางเจ้าเขาก็บอกมาโปเชะ บางเจ้าก็บอกมาพอดีพอดีนะครับ บางเจ้าก็คำนวณวัตต์ได้เท่านี้ แต่เอามาลบนู่นลบนี่เหลือแค่นี้นะครับ เพื่อจะให้ได้กำลังวัตต์ที่แท้จริงนะครับ บางท่านก็ถามว่านะฮะแอมแท่นนี้ขับอะไรไม่ได้บ้างนะครับ สามารถลากนะครับ10กลางนะครับ channel ละ 3 ดอกได้นะฮะ นะครับ ลากกลาง channel ละ 3 ดอกได้นะครับแอมแท่นนี้นะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 48 กิโลกรัมเลยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 48 กิโลกรัม เล่นไฟได้ตั้งแต่ 180 ถึง 240 โวลต์นะฮะ180 ถึง 140 โวลต์นะฮะแต่ไฟ 180 ผมไม่แนะนำหรอกนะครับ เพราะว่าไฟ 180 ผมรู้สึกว่า ดอกมันจะไปก่อน power amp นะครับ เวลาผมเล่นหม้อแปลงผมจะมีความรู้สึกแบบนี้นะครับ ค่า Damping Factor นะลำโพงนะครับ อยู่ที่ 400 ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ เป็น class AB นะฮะไม่ได้เป็น AB bridge นะครับ เป็น AB ธรรมดานะฮะ ท่านก็สามารถโหลดได้แบบสะใจเลยนะครับ ถึงแม้สเปคมันจะโหลดให้ได้น้อยและกำลังวัตต์ที่ต่ำนะครับ แต่ท่านก็สามารถโหลดได้อยู่นะครับ บางคนก็จะไปใช้ขับมอนิเตอร์ ขับเสียงกลางเสียงแหลมอะไรประมาณนี้ครับ ด้านหลังเครื่องก็ทำออกแบบมาดีนะฮะ ถ้าท่านไหนจะปล่อยมือสองราคาไม่แพงก็บอก แอดมินด้วยนะครับ แอดมินก็มองหาอยู่นะครับ ถ้าราคาไม่แพงก็จะ เก็บไว้ฟังเพลงนะครับอยู่ แต่ว่าพัดลมน่าจะดังแรงนะครับ พัดลมเป็นพัดลมเทอร์โบ นะครับสำหรับเจ้า Q5000R ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเทียบสเปคแล้วเราจะรู้สึกว่า ในราคา 34,000 บาทเนี่ย นะครับ สเปคมันน้อยกว่าแอมจีน <laughs> ใช่ไหมครับ สเปคมันน้อยกว่าแอมจีน ซึ่งแอมจีนราคา 12,000นะฮะ 12,000 บาทเนี่ยนะครับ สเปคเขาให้มาที่ 1,200 วัตต์นะครับ ต่อ channel ที่ 4 โอห์มนะครับเลยนะฮะแต่ตัวนี้นะครับได้แค่ 800 วัตต์เองนะครับ ได้แค่ 800 วัตต์นะครับ ถ้าขับ channel ละ 2 ดอกตัวนี้ได้ 800 วัตต์ แต่แอมจีนได้สูงสุด 1,200 วัตต์เลยนะครับ ในราคาแค่แอมจีนแค่ 12,000 ถึง 13,000 ไม่เกิน 13,000 บาทครับ ได้สเปคแรงกว่าตัวนี้แน่นอน แต่ทำไมตัวนี้สเปคน้อย หลายคนก็จะชอบถามกันนะครับ แล้วบางคนก็จะชอบถามโทรมาถามผมว่าC 2002นี่ขับเบสได้บ่ช่างนะครับ จะชอบโทรมาถามผมนะครับ L 2004ขับเบสได้บ่ครับ นะครับ ก็จะชอบโทรมาถามผมนะครับ ทำไมมันกำลังวัตต์น้อยจังเลยนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง มันเป็นกำลังวัตต์ที่แท้จริงของมันนะครับ มันเป็นกำลังวัตต์ที่แท้จริงของมัน เอาไปขับได้นะครับ แต่การที่เราที่จะเลือกใช้ดอกลำโพงเนี่ยเราควรที่จะเลือกดอกที่มันดีๆหน่อยนะครับ ถ้าดอกที่มันกินวัตต์นะครับ เอามาขับใส่แอมป์พวกนี้มันก็ไม่ค่อยออกนะครับ ต้องเลือกดอกที่มันดีๆนะครับ มันก็จะออกแล้วก็เสียงดีนะครับ หลายคนชอบโทรมาถามนะครับ ขับได้นะครับ ขับได้ บางตัวที่เขาให้กำลังวัตต์มาเยอะๆนะครับ ไม่แรงเท่าตัว วัตต์น้อยด้วยซ้ำนะครับ หลายคนชอบมาบ่นให้ผมฟังว่า แอมตัวเนี้ยกำลังวัตต์เยอะ แต่ทำไมพวก NTS เนี่ย ซึ่งกำลังวัตต์น้อยกว่า แต่แรงกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ชอบโทรมาถามผมนะครับ นะครับ ขับได้นะครับ C 2002เห็นคนหลายคนมาโทรมาถาม แท่นนี้ก็ขับได้นะ แต่ไม่ขับเบียดไม่ได้นะครับ แท่นนี้เอาไว้ขับกลางนะครับ ถ้าเป็นเครื่องไฟในหนังกลางแปลงเขาก็จะเอาไว้ขับ horn กันนะครับ แท่นนี้ นะครับ สำหรับเจ้า Q 5000R เนี่ยก็ขับ horn คือ Vortex ตัวหม้อแปลงเนี่ย ข้อดีของมันคือขับกลางมันพุ่งดีนะ ผมชอบตรงขับกลาง มันพุ่งดีมากนะครับ เสียงดีมากนะครับ แล้วก็ตระกูล Vortex ตัวหม้อแปลงหรือว่าตัวรุ่นเก่าที่มันเป็นก่อนที่จะพัฒนามาเป็น switching หน้าตาใหม่เนี่ย มันมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น 1U นะครับ เป็นรุ่น 1U เราจะเป็น switching นะ เดี๋ยวผมจะจับมารีวิวให้ดูอยู่ให้ฟังอยู่นะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับ หลายคนก็มองอยู่ว่าน่าเล่นไหมนะครับ ในส่วนตัวของแอดมินเองนะครับ ก็มองว่ามันน่าเล่นนะครับ แต่ถ้าไปเทียบกำลังวัตต์เราก็แอมรุ่นใหม่มันก็จะราคากำลังวัตต์มันสูงกว่านะครับ แต่ตัว Vortex เนี่ยมันยังเป็นรุ่นใหม่นะครับมันเป็นรุ่นพัฒนาแล้วนะครับ เพราะแต่ก่อนตัว Vortex เนี่ยนะฮะตัว Vortex เนี่ยไม่มี4 Channel นะครับ ก็เพิ่งทำมาไม่กี่ปีเอง น่าจะออกมาพร้อมกับตัว5,000 RMS นะครับ ตัวนี้นะครับ น่าจะออกมากับตัว 5,000 RMS ก็หรือออกหลัง 5,000 RMS นี่แหละนะครับ น่าจะออกหลังนิดนึงอ่ะเฉียดๆกันนะครับ ก็เป็นแอมรุ่นใหม่อยู่ แต่ทำไมกำลังวัตต์มันน้อยนะครับ ทั้งๆที่น้ำหนักเยอะ เป็นหม้อแปลง C core ด้วยนะครับ หม้อแปลงข้าวต้มมัดด้วยนะตัวนี้นะครับ นี่แหละครับ ผมก็เลยหยิบเอาคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่งที่โคราช แกเป็นเจ้าของแบรนด์ตู้ลำโพงแบรนด์หนึ่งที่จังหวัดนครราชสีมาเมืองโคราชนะครับ คลิปที่แล้วผมก็พูดผิดไปนะครับ จังหวัดนครราชสีมาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านบอกว่า ถ้ากำลังวัตต์ของดอกลำโพงนะครับ ถ้ากำลังวัตต์ของเครื่องขยายนะครับ เขาบอกเรามาเป๊ะๆแม่นยำนะครับ มันก็คงจะดีในการใช้งานของเราใช้งานเรานะครับ แต่เขาน่ะบริษัทน่ะไม่ค่อยให้ค่าพารามิเตอร์หรือค่ากำลังวัตต์นะครับของดอกลำโพงหรือ power amp น่ะมาให้เราแบบเป๊ะๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้ออะไรเนี่ยเราต้องควรดูดีๆ บางทีดูสเปคแล้วเอามาขับมันก็ไม่ออก เอามาเปิดมันก็ไม่ดังดีเหมือนสเปคอย่างที่เราดูสเปคมันนะครับ อันนี้ผมก็หยิบยกนะครับ อาจารย์ท่านหนึ่งอยู่นครราชสีมา มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกัน โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเพียงแค่นี้นะฮะขอบคุณนะฮะทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องช่างเอ็กซ์ channel นะฮะอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ลงกุ้งขายกุ้งอยู่นะครับ โอเค คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ